แม่ค้ากับพ่อแม่ค้า สบายดียามเช้าครับคึกคืนขนาดเลย คนขายเข่าบ่ เจ้าได้เงินขายเข่า โอ้ย เอฟเฟกต์ก็มาทางคนก็ได้ ยังคือได้เทศสิขุ
เทไว้มันสิตาย
ห่วย
เอามา ขาย เอามาใส่ถุง
คักอีหลี คนหลายพะโล บรรยากาศยังมื้อเช้าครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับเช้าวันอาทิตย์ ตลาดสดเทศบาล ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ ปวดพะโล
เป็นสามหน่วยบนว่า
กั้งกบละ คือเก่าครับบ้านเราออนซ่อนผัก ออนซ่อนอาหารพื้นบ้าน ตลาดบ้านเฮา เช้าวันอาทิตย์ ราคากั้งกบเลยคุณ กระปูกระปู กระปูคุดโซ่สินค้าจักหน่อยกัน เดือมเดียวจักหน่อยเด้อพี่น้องกระปูคุดบักหอยขัวยามนี้ผู้เฒ่ากำลังเลาะทง เขาเจ้าไปเลี้ยงงัวเขาเจ้าก็คุดมานำขัวมานำมาขาย บักหอย จักบาทนี่แม่20 บาทบักหอยขัวอีหลีเนาะบ้านเฮาเนาะ บักหอยอันนี้เขาเจ้าว่าเก็บไว้ได้เป็นปี
แม่นอยู่
แม่นอยู่แล้ววะ จังแม่นบ่แม่นผมก็บอกน้ำเพิ่น <laughs> เอาเลือกพี่น้อง มันครับมัน จักมันจักหนูนกหนูปูปีก เต้นคือบ่เต้น
สวัส
สวอยแล้ววะ สวอยแล้ว
มันหนาวมันบ่เต้น
มาซ่อนเด้มาซ่อนคนมาสื่อมาซ่อนแนวมาขายเด้
ต้นเอาไม่ซ่อนนะต้น
ใช้แล้วแมงซ่อน
นี่
แมงกีซ้อน ไปกินบ่เป็นเด้ มันแซ่บคือจิโปมอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่มัน
แซ่บแล้ววะ คนใดเคยกินแมงกีซ้อน คอมเมนต์ให้เนี่ย
ตำตัวกินแซ่บ
นี่ก็ตำบักทั่ว
เออเขากลัวเขาตำตัวกินกับแซ่บ
คือคักแท้เนาะนี่แมงซ้อนนี่พี่น้อง แซ่บแล้ววะ
มันมากินมาเป็นมันจะกินมันจะยามพุ่นไผ่กูจะล่ะ มันกินมาเป็นมันมาบอกคือมึงเลยต้นกินนะยาม
บ่
เออ
จะตำบักทั่วจี
กินนะยามแม่ก็แซ่บใช่แม่ว่านั่น กูว่าเด้อกูว่ามันสิยาม
คักเนี่ย
แต่มันกินมาเป็น
มัดไงคือแม่ขา ผักหยังหน่อผักเปียกกินแล้วนี่ นี่มันคือผักอะไร ผักหยังก่อน ผักเหมือด มันสมๆบ่ สมโอ้ยกินกับลาบไปหน่อยหยังหน่อบาน <laughs> หนูพี่น้อง เราออนซ่อนนะครับผม หนูพุก แม่นพุกอยู่บ่พ่อพุกคือทองขาวพุกเนาะ หนูพุกหนูอีกำเขาจะว่าเนาะ หนูอีกำ
ตัวนั้นแห้งนอนเลี้ยงกับซอย
หนูคือกระแตฮะ แต่บ่
นอนเลยซอย
พูดให้แล้ว ซื้อแล้วเมื่อวานนี่ท่านได้เบิด บ่ทันละเด้อแล้ววะ ใหญ่เรามาขายแคนคูนคือเก่าแล้วหั่นล่ะเฮ้อ เสกล่ะ เสกไปแล้วโอ้โหพี่น้อง แต่เช้าแต่เสียเด้อหวานเฮาเด้อคันมาสวยๆจังหน่อยบ่ทันเพิ่นเด้อ ใบม่วงบ่นี่ แม่นบ่
พักเมือพักเมือ
เอาอีกแล้วเด้อบ่
เอิ้นเมือคน
เจ้าสิว่าข่อยคนบ้านได้อีกละ
คน
สิว่าผมคนบ้านได้อีกละ บ่จักพัดเหมือดพักเหมือดเออ เนี่ยเอากินกับป่นกินกับลาบ โอ้ยคนคือหลายแท้ว่าซั่น ซองบางตาแม่ใหญ่ก็แล้วได้หยัง
เขาก็ได้
เฮาก็มาบ่ เฮาก็หาซองเบิ่งกะตาผู้เฒ่านี่ล่ะเพิ่นได้หยังผักครับ
ไปไป
ผัก ปลาแดก หาซองกะตาผู้เฒ่า
ไป
ลี่อยู่ไสกันนำมาจอบเบิ่งคือเก่า
เอออันโลละ100ค่ะในเข่งในกระมัง120จ้า
ปลาใหม่บ่นี่
เอาแบบได้อีกไหมยาย เอาในเข่งบ่
ยำเดียมตาจังหน่อยครับมื้อนี้เท่าไหร่แม่ปลาดุก
ปลาดุก120
120ซ้ำเก่า
ตัวแหล่นี่100เดียว
ตัวแรก100ตัวเป็นๆหั่น120แล้ววะ
เอาตัวนี้บ่แม่
ปลาคอก็สิมีแต่ใส่ประมาณซ้ำนี่ล่ะ ตัวใหญ่บ่มีบ่แม่ แล้วแต่เราสิสูบมาได้ ซ้ำนี่ล่ะ
นี่ละ20 บาทจ้ะ
อิหยังหวีละซะ
หอมทอง
กล้วยหอม
ก็จะมาเอาแน่
กล้วยหอมหวีละซาวนี่เราดีอยู่เจียนี่พี่น้องซอย <laughs> เออเราดีอยู่ในซอยนี่
ให้กินกล้วยรสชาติบ่เดียวกันเด้อพันเดียวกันค่ะ
เราขายกล้วยแต่ว่าหันเลี้ยงสาดเราได้คืองามแท้สะดอก
สาดกระสานเอง
สาดกระสานเองพื้อบ่แนวนี่ แม่นอยู่บ่เฮือ สาดพื้อบ่
สาดเตย
บ่เตยเออเว้าผิด
50 บาท
เตยแล้วว่าอู้คนหลายแฮง
อันนี้สอง
ที่มีแต่แนวปลูกเองแท้บัดนี้
เออ หอย
หอยแม่
บาทแม่
80หอยเดียหอยเดีย ให้เจ้าซื้อไปก้อย
ทางนี้
ครับผม
ขายหลายหลาย
หาจอบเบิ่งกระตาผู้เฒ่าแล้วเจ้าสิได้หยังมากิน บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้พอดีอุ่นเนาะแม่เนาะ แดดเถือกก็ได้ ปลาลดปลาย่อนห่วงไข่ครับ มีเจ้าเดียวได้บ่ตลาดมีแต่เหล้านี่ได้ห่วงไข่มาขาย พาเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย สีสันยามเช้าตลาดบ้านเฮา วันอาทิตย์ ซุมื้อทุกเช้าวันอาทิตย์ครับถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ ในส่วนนี้เลย โอ้ผมเห็นเราใส่หม้อใส่มาอยู่ใส่ละสนูมาเหรอ
บ่มีสนู
บ่มีสนู
ตัวนี้บ่มีสนูให้มีแต่สนูตัวนี้
ผุนเด้อสนูอยู่ห่านผุน20 บาท ผุนสุดเจียผุน
สุดแก่พุ่นบ่
ห่านขายอันบักพริกแห้งกันนะซ้ำกันเลยพอดีใส่ตัวนี้ได้เลย20 บาท มาจากบาทนี่150ไปซื้อสนูอีก20 บาทเป็นร้อย เท่าไหร่170โอ้พอดี อุ้ยเว้าจุละ จักเม็ดนี่วะ พอเม็ดบ่คือครึ่ง เม็ด20พอดีเหรียญตัวละ มาซื้อว่าเอาอยู่นี่แล้วไปซื้อสนุอยู่หุ่นได้พายางไปเบิ่ง นี่คือหอยอะไร
หอยปัง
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 บ้านเฮาก็มีหอยปังบ่จักบาทนี่แม่
20 บาท
20 บาท
บ่แม่นหอยเสรีเด้นี่หอยปัง คนละอย่าง
บ่เป็นปังลี่บ่
หอยปังลี่บ่จัก
มันออกขีดสนิมจักหน่อยมันสมกันเขาเอิ้นว่าปังลี่
อันละ10บ่นี่
<laughs> ซื้อบักหอยปังกันพี่น้อง หอยปังมันสิไข่ในดินตัวไข่สีขาวๆมันบ่
ไข่สีขาว
ท่านซื้อเมื่อลานมันไข่ใส่กอเขาสีแดงๆกัน <laughs> เอาเนี่ย
อันนั้นเป็นหอยเชอรี่ด้วยน่ะ
ว่าเบิ่งหน่วยมันก็เบิ่งหอยปังอยู่ บุ้ย20 บาท จักสิได้ปล่อยบ่บุล่ะ
ปลาซิวไปกินแน่
อิหยังก็แม่ มุกปลาซิว
แม่นจ้า
ปลาซิวใส่คือปลาซิวอ่อนขอน
ปลาซิวอันลงอันนี้ล่ะลงอันอิหยังก็มันบก
มันบกบ่
ปลาจ้ะ
ปลาขอนยามนี่ในบ้านเฮา ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น เหลี่ยมตาขนาดข้างนี่ บ่เห็นแม่ค้าดอก <laughs> ผู้ใดได้หมากมาขายเนาะ
พอมาจะภาคใต้ก็มา
หมากมาจากภาคใต้
แม่นจ้าส่งมาให้
คนมาซื้อ
มีแต่เนี่ยอ่อนสอน
10 หน่วย
มาได้สมพักเสียนยังว่า
สวมผักเสียนเอาสวมผักเสียน
นี่เด้ว่าเอาบ่มี30 บาทนี่
มีอยู่ กินแต่สมผักนี่แหละ
เอาจักถุงล่ะ
เอาถุงเดียวก็พอแม่ ซื้อหลายกินหลายเด้อผมหั่น
เคยเห็นนะวังในคลิป โอ้เพิ่นไปซื้อเบิ่งแม่ยายเฮ็ดให้ดีๆอ่ะ
อัน เนี่ย ซื้อหลายกินหลายก็เลยซื้อน้อย
ไปซื้อไป มาหอย
บักหอยปังแล้วว่ะ มันมีซ้ำนี่ <laughs> เราได้ซ้ำนี่
จักบาทขึ้นมา
20 บาท พอซื้ออยู่เนาะ
ซื้ออยู่เลย ที่โตกดมัน
<laughs>
ว่าดีคนกับปูมือได้ก็ว่าสิได้ไป
ผู้เฒ่าปลูกผู้เฒ่าปลูกผักผู้เฒ่าซื้อผัก
ผักสวนบ้านเฮาเด้อ
บักฮวงหน่วยละ5 บาท
โอ้ยหน่วยละ5 บาทก็เอาแน่พี่น้องไง
หน่วยละ 5 บาทพี่น้องบักฮวง แล้วปลูก
แต่หากับสิบตอนนั้นได้นั่น
แล้วปลูกหลาย
จะแม่นถือ
หนู หนูจะหนู เขาเจ้าซื้อไปหมกซื้อไปขัวครับขัวหนูแซ่บ
หน้ากับสิบ
ป๊าดคือหมานแท้ หมานเป็นหมาน
มาแล้วมันสภาพผู้หาเนี่ย
<laughs>
สภาพแบบว่า แล้วว่าคือหมานแท้หรือคือหมาแท้
ใส่ละกบ
คือหมาหรือคือหมาน 3 ตัวโลในถังอ่ะ
ป๊าดติโถขายแล้วบ่ ขายแล้ว
ขายแล้ว
อุ้ยต้มมึงแน่เนาะ
เขาส่งข่อยเขาถามส่งข่อย300ข่อยจะไปขายยังไงข่อยหาเองข่อยขายเองดีกว่า 300
บ่ ขายแล้ว
บ่รับ
ขายแล้วบ่ฮะ
เขาถามส่งได้โล300เขาว่าป้าข่อยจะไปขายจักบาท
คันว่าสวยๆจังหน่อยว่าท่านเขาเจ้าดอก
ข่อยละหาเองขาย
เขาเจ้าขายแล้วแม่กบคนขายล่ะ
เจ้าลูกมาซื้อเบิดก่อนแม่หัวบักหอยขายดีบันนโด
บ่
กินแล้วกันแน่นอน
อีหยังแหน่บุล่ะกุ้ง ปู ปลาซิวอ้าว
ว่างถามหัว เออเอาอย่างนี้
ใบตองบ่มีบ่ล่ะ เบิด
เนี่ย
ข่อยห่อนี่ก็พอแล้ว
เรามาหาเสือใบตองมัน
อ่อนเด็ก แกงคนหลายหลาย
เขากำพี่น้องเขากำ เขากำบักหอยบัก เอาซ่อนบักแตงแล้วดิ20 บาทแล้ววะ ที่ตวนบุเฒ่าซื้อผักเล่บัดนี้ <laughs> ซื้อได้ผักกันละมีแต่มัดใหญ่ๆ
เนี่ยมันบาง
ลาบซาบอยู่ทางนี้บัด ส่วนทางนี้แม่ค้าทางบ้านดอนโดย่างเครือ ร้อนโลว่าบ่คือบ่เป็นดอกเบิ่งผักพี่น้องมีแต่งามๆ
ขายยังค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
จักบาทเนาะบักนาวนี่ อย่าว่าเด้อ
อย่าว่า
10 บาท
ก็10 บาท
เว้าให้แต่เขาเจ้าอดซ่อน
นาว10 บาท
ซื้อฝาก
หอย20 บาท
สิซื้อฝากแล้วยัดใส่โทรศัพท์ไปให้เพิ่นอยู่
ค่ากระซิบเรียกค่ะค่ากระซิบคนมีขายเนี่ย
คนมีค่า
สิ้นเดือนข่อยยังค่าหลาย
<laughs>
สิ้นเดือนมีค่าหลายบ่อยากฮอดสิ้นเดือน
อัน ค่าแนวนั้นบ่อยากเว้าดอก
ค่าหลาย
<laughs> มันหลาย กุ้งหอยปูปลาซิวปูโอ้ยปูหน้าปูขุด เว้าไปเดี๋ยวผมก็ได้ ลิ้นพันจังหน่อย เศร้าๆครับบรรยากาศบ้านเฮาแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ช่วงใกล้สิฮอดปีใหม่ก็คึกคักจังหน่อยครับเขาเจ้าขายข้าวขายน้ำ มีเงินมีทองแล้วช่วงนี้ มันหายากเด้บ่มีได้อยู่น่ะซื้อมาปล่อยไว้
แกงอ่อน ตายอยู่นั่นบ่มี
บัว
ที่ตลาดไอ้
บ่มี
นครพนม
มีแต่บักหอยหยังก็ขี่กระต่าย หอยแนวนี้หายาก
อยากได้หอยขี่กระต่าย
อยากได้บ่
มันไปหาไม่แม่นี่เด้
ยามนี้มันก็ หลายอยู่แต่มันเป็นหอยขัว
หาบขึ้นมา
มันเป็นหอยขัว
เจ้าหาบขึ้นมาขาย น้องเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ยบักฮุงกินบ่ทันเบิดอยู่คือปวดแท้น้อ คือหันใส่แดดจังซั่น
อุ๊ยอะไรนะ
หันใส่แดดจังซั่น คือสิถ่ายได้
ถ่ายแบบไหนอ๋อมันมืด
เป็นนางเอกให้หน่อย
เขาทำใหม่นะเนี่ยร้าน
พอหันไอซีไปหอดน่าจะเลื่อนนะโค้งรถปั๊บ
พี่ขี่ไปทำไม
ว่าสิไปอันชนุมาน ขึ้นไปขึ้นมาอู้คานขับรถได้อยากนอนก็อยากนอน
เหนื่อยเลยนะลูกมัน2 ชั่วโมง น้องเติม
เคยไปอัน หยังก็ กุสมบูรณ์หรอบ่
บ่อยู่ใส่
กุสมบูรณ์มื้อนี้
ที่ไหน
ตอนใหญ่ไงอะซีเมืองใหม่
ไม่เคย
ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่มาก
ตอนเช้าเหมือนกัน ที่อยู่ไหน
ฮะ
ที่อยู่ไหน
แยกไปเลย คนหลายแห่งเนี่ย
ไปส่งไปมาอีกเนาะ
หมอคนหลายอีหลีแต่ว่าคนหลายคนหลาย แต่ว่าอยู่นี่เทศกาลอยู่นี่ละ
อ่ะ
มาให้แม่นี่มา เบิ่งดูละหมากหลายอย่างหนึงมื้อนี้อุ้ยได้อีหยัง
ไอ้แนวเสียบ
นี่เด้จะเบิ่งที่ละลูก
สมพัก
แนมสมเนื้องัวเป็นพอดีแซ่บแซ่บนะเอาให้แม่
อย่าเว้าอ้างไรแห่งอยากกินอยู่
แซ่บ
กินบ่ได้
เป็นหยัง
กระเพาะ เพาะขึ้นดูดู
กินไวตามิวยามมื้อเช้านั่นดีๆมันสิเกือบกระเพาะท้องสิเศร้าไว้ ไวตามิวนมกล่อง
ว่าจะตื่นยามมื้อเช้านี่เป็น วุ่นท้องขึ้นโลด
แม่เคยเป็น
ขมิ้นสั้น
ไวตามิวเช้าเด้อ
ผมสั่งขมิ้นสั้นมากิน
โอ้ดีคือกันลูก
กินขมิ้นสั้น
สังขยาก็มีเด้นี่
เวลาไปหาเด็กหน่อยเวลาที่เขากิน
แคนเพชรเสียงแคนเศร้า เศร้าสิงสิงเพลงสนุกสนานนะครับ เริ่มคนมารคำนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาไปปล่อยกันไหนหน่อยเนาะ มันเหย่าบ่
แต่ว่ามันเหย่าเลย
เหย่า
เหย่า
จะปิ้งกับตำบักถั่วแซ่บๆ
นะครับ ลูกค้าสลับนะครับ
ปลานา
ปลานาสูบหนองปีละเทื่อ ตัวมันก็สิบ่ซ้ำกันจักหน่อย เพราะว่าแล้วแต่เราสิได้มาเด้ ปลานา ปลาสูบหนอง โอ้ เจ้านี้มีปลาค่อใหญ่เว้ย
ปลาค่อใหญ่ แต่ว่าโล 150
โลเท่าไหร่ก่อนแม่
150
150 ซื้อไปเผา ซื้อไปย่าง เอาแม่พ่อ แท้ๆ 100% นะวะ
ปลาค่อใหญ่
ปลาอีหลี
อยู่หั่นก็เล็กน้อยเอามากินอยู่เรื่อยอยู่ ไอ้
บ่ครับ
น้องสานั่นมัน โอ้ย
ผมเห็นแม่ใหญ่หนึ่งแล้วว่าเราสิซื้อไปใส่หนองไว้ให้เขาเจ้าตึกปีใหม่ว่าซั่น <laughs> บ่แม่นซื้อไปกินเด้ ซื้อไปใส่หนองไว้ให้ลูกตึกแล้วว่า
โอ้ย
มันสิบ่มีคนไปเอาก่อนซะบ่ ซื้อปลาบ่แม่ บ่แม่นโลกว่าอยู่บ่ตัวนี้
บ่ถึงครับ รุ่นโลปลานาใหญ่เด้
แม่นบ่
แม่นครับ มันบ่แม่นปลาเลี้ยงอาหาร
ถึงบ่
เท่าไหร่เฮ้ย นั่น
บ่ถึงอีหลี วะ พ่อค้าคือเซียนเด้ <laughs> เบิ่งแล้วก็ฮู้ว่าถึงโล ยายเราหาแนวอิหยังก็เบี้ยผักมาขาย
ผักสังสายนี่บ่ได้บ่ เก้า
ผักแพงเลยครับ บ่ได้แพงแต่ผักแต่เบี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะปีนี้บักพริกเขาก็เห็นโลละ200กว่าครับ <laughs> พริกสดพริกแดงโลละ200กว่าบาทครับ เพิ่นว่าน้ำท่วมเพิ่นว่า เตรียมอัญญาคือเก่า เอาเสียวเสียวบ่นี่ ปาติโทโพดโพบักโม่บักแตง <laughs> โพดโพ ห้านนี้ก็คือห้านแม่น้อมครับเราสิขายอาหาร ทั้งสองฝั่งโขงนั่นแหละมีปลาน้ำโขงมีเห็ดบดอ่อนเห็ดบดแก่ ปลาเอือบบ่เอือบ บักหอยเดือ อีหยังนี่บูทางพุ่นขี้กระบงขี้กระบอกโอ้มีบ่สุแนว สากกระเบียยันเลี่ยลบ บ้านเฮาครับเว้ากันม่วน กะคำเว้าก็สิเป็นบ้านๆจังหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ